ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สิบสาม สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าเชื่อแน่ว่าข้าพระเจ้าจะเห็นพระคุณของพระเจ้าที่ในแผ่นดินของคนเป็น จงรอคอยพระเจ้าจงเข้มแข็งและให้จิตใจของท่านกล้าหาญเถิด และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอพยพบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ทรงนำชนชาติซึ่งพระองค์ทรงไถ่ไว้ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ พระองค์ทรงพาเขามาถึงที่สถิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยพระเดชานุภาพ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงปล่อยให้ทุกสิ่งอยู่ภายใต้การดูแลของเราเถิด จงติดตามเราไม่ว่าเราจะนำไปในทางใด ให้ชีวิตของเจ้าเป็นเหมือนการผจญภัยไปด้วยกันกับเราโดยมีเราเป็นผู้นำและเพื่อนร่วมทางของเจ้า จงให้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน จดจ่ออยู่ที่การเดินบนหนทางนี้ไปด้วยกันกับเรา ลูกเอ๋ยเมื่อเรานำเจ้าไปยังหน้าผา จงพร้อมที่จะปีนขึ้นไปด้วยความช่วยเหลือจากเรา เมื่อเรานำเจ้ามายังที่พัก จงใช้เวลาพักผ่อนและฟื้นฟูกำลังของเจ้าภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา จงเพลิดเพลินไปกับชีวิตที่ใกล้ชิดกับเราเถิด ลูกเอ๋ย เจ้ารู้ดีอยู่แล้วถึงจุดหมายปลายทางของเจ้า ซึ่งอยู่ในสวรรค์จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่หนทางข้างหน้า และวางใจฝากมอบทุกสิ่งไว้ในมือของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ขอวางลงทุกเรื่องที่ผ่านมา เข้าไปหาพระองค์อย่างที่เราเป็นเมื่อรับการเจิมมารับกำลังใหม่ร้องด้วยใจทั้งหมด จะร้องทูลพระองค์ เข้าไปหาพระองค์อย่างที่เราเป็นนมัสการพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอพระองค์สัมผัส